สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูล เรอัลมาดริดให้ความสนใจอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางของลิเวอร์พูลในวัย ยี่สิบห้า ปี โดยมีรายงานว่าพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา กลุ่มแฟนบอลร่วมกันต่อต้านแผนการถือครองหลายสโมสรของ เอฟ เอส จี อาร์เนสล็อตแจ้งเรื่องด่วนให้กับลิเวอร์พูลเพื่อเซ็นสัญญากับมัสวีเวอร์และนี่อาจเป็นการเซ็นสัญญานักเตะรายแรกเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลชื่อดังได้เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับแผนการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในช่วงฤดูร้อนนี้ เจอร์เก้นคล็อปสร้างความประหลาดใจด้วยการเปิดบัญชีอินสตาแกรมเป็นครั้งแรกและโพสต์ข้อความอำลาแฟนๆก่อนอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล และเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยว่าใครที่เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวในระหว่างการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันเสาร์ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่เหมือนมาอีกแล้วพอมาพี่น้องมันมาอีกแล้วมึงก็บ่ซื้อสโมสรกูโลดเรอัลมาดริดให้ความสนใจอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางของลิเวอร์พูลในวัย ยี่สิบห้า ปีโดยมีรายงานว่าพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาอีกด้วยเรอัลมาดริดนะครับแสดงความสนใจอย่างมากในการคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลโดยรายงานจาก Direct ที วี Sport รายงานมาว่าทีมราชันชุดขาวจับตาดูพัฒนาการของนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างใกล้ชิดและอาจจะเดินหน้าคว้าตัวหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้แม็กอลิสเตอร์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนับตั้งแต่ย้ายจากไบรตันมาซบลิเวอร์พูลและกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมของเจอร์เก้นคล็อปโดยยิงไป หก ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ โดยการย้ายทีมครั้งนี้อาจเป็นไปได้เนื่องจากโทนี่โครสและลูคาโมริชสองกองกลางตัวหลักของเรอัลมาดริดกำลังอยู่ในช่วงปลายอาชีพทำให้ทีมต้องมองหานักเตะที่จะมาทดแทนในระยะยาวซึ่งแม็กอลิสเตอร์อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับแม้แม็กอลิสเตอร์นะครับเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลแต่เขาก็พิสูจน์เห็นแล้วว่ามีดีพอสำหรับการเล่นในลีกใหญ่ด้วยผลงานที่โดดเด่นทั้งในพรีเมียร์ลีกและทีมชาติอาร์เจนตินา โดยมีรายงานว่าค่าสัญญาของแม็กอลิสเตอร์อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรซึ่งเรอัลมาดริดก็มีศักยภาพทางด้านการเงินเพียงพอที่จะจ่ายอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลคงไม่ต้องการเสียผู้เล่นคนสำคัญไปง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ทีมกำลังต้องการประสบความสำเร็จ การย้ายทีมในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคงต้องติดตามกันต่อไปนะฮะโอ้โห อาร์เน สล็อตแจ้งเรื่องด่วนให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับมัตวีเวอร์และนี่อาจเป็นการเซ็นสัญญานักเตะรายแรกเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ มีรายงานข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับว่าณตอนนี้ทางด้านของอาร์เน สล็อตนั้นต้องการให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับมัตวีเวอร์กองกลางตัวรับของเฟเยนูร์ดเข้ามาอยู่ภายในทีมของเขาให้ได้ในฤดูกาลหน้าหลังทราบว่าณตอนนี้นักเตะรายนี้นั้นกำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากหลายทีมในยุโรปและน่าจะมีการย้ายทีมอย่างแน่นอนในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ อาร์เน สล็อตนะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังตั้งความหวังว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นจะเซ็นสัญญากับมัตวีเวอร์กองกลางตัวรับของเฟเยนูร์ดเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นจะมีวาตารุเอนโดและสเตฟานบาเซติกเป็นตัวเลือกกองกลางตัวรับโดยธรรมชาติอยู่แล้วต่อให้ทีมจะขาดเตียโกอาคันตาร่าออกไปจากสโมสรก็ไม่มีผลกระทบอะไรมากนักนอกจากนี้แล้วเทนต์อเล็กซานเดอร์โนก็สามารถขยับเข้ามาเล่นในตำแหน่งกองกลางหมายเลขหกได้แบบไม่มีปัญหาแต่อย่างไรก็ตามอาร์เน สล็อตก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับชั้นยอดเข้าสู่ทีมไม่ได้เพราะเป็นตำแหน่งสำคัญที่มีบทบาทในการเล่นเกมรับก่อนที่บอลจะเข้าสู่พื้นที่กองหลังและตัวของคนนั้นก็ไม่ต้องการให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นในตำแหน่งตัวรับเหมือนกับที่เจอร์เก้นคล็อปเคยจับไปใช้งานอยู่บ่อยครั้ง โดยในตอนนี้มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่ามัตวีเฟอร์นั่นมีความต้องการที่อยากจะย้ายมาร่วมงานกับอาร์เน สล็อตอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลโดยกองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้มีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ สี่สิบสาม ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ทางลิเวอร์พูลนั้นสามารถจ่ายได้และการเติบโตอันยอดเยี่ยมของมัตวีเฟอร์ในฤดูกาลนี้ก็มาจากการส่งเสริมของอาร์เน สล็อตนั่นเองดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรเลยนะครับถ้าหากว่ามัตวีเฟอร์จะมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้กลับมาทำงานร่วมกับอาร์เน สล็อตอีกครั้ง โดยมัตวีเฟอร์นั้นถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นของลีกยุโรปในฤดูกาลนี้และการที่ตัวของคนนั้นมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรก็ทำให้เขากลายเป็นกองกลางที่โดดเด่นในการเล่นเกมรับก็มีร่างกายที่ยอดเยี่ยมและสามารถเล่นฟุตบอลได้ดีทั้งบนพื้นและกลางอากาศก็เป็นกองกลางที่มีขนาดรูปร่างที่แตกต่างจากวาตูรุเอนโดและสเตฟานบาเซติเป็นอย่างมากและนี่ถือเป็นเหตุผลว่าทำไมอาร์เน สล็อตถึงบอกกับทีมงานลิเวอร์พูลว่าจะต้องเป็นผู้เล่นรายนี้เท่านั้นแต่ถึงนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็อาจจะต้องเช็คเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นรายนี้อย่างละเอียดก่อนที่จะเซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมเพราะล่าสุดนั้นมัตวีเวอร์เพิ่งจะพลาดโอกาสติดทีมชาติฮอลแลนด์ไปเล่นในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาหมาดๆนะครับเพราะมีอาการบาดเจ็บและถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เราจะไม่ได้เห็นนักเตะรายนี้โชว์ฟอร์มในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทั้งที่ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายก็กำลังจับจ้องว่ามัตวีเฟอร์อาจจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่สามารถแจ้งเกิดได้ในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้นะฮะ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลชื่อดังได้เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับแผนการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในช่วงฤดูร้อนนี้โดยคาดการณ์กันว่าสโมสรจะเซ็นสัญญากับนักเตะแนวรุกคนใหม่อย่างแน่นอนซึ่งอาจจะเป็นปีกหรือกองหน้าตัวเป้าโดยโมเมด คูดุสนักเตะสารพัดประโยชน์ชาวกาหน้าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลซึ่งข้อมูลของโรมาโนอาจบ่งชี้ว่าสโมสรมีความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามอนาคตของดาร์วิน นูเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยยังคงไม่มีความแน่นอนแม้ว่าเขาจะแสดงเห็นถึงศักยภาพในบางเกมแต่ก็ยังขาดความสม่ำเสมอในการทำประตูการเข้ามาของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เน สล็อตอาจส่งผลต่อการตัดสินใจของสโมสรเกี่ยวกับอนาคตของนุนเยส สล็อตซึ่งมีชื่อเสียงในด้านกลยุทธ์และความสามารถในการดึงศักยภาพของนักเตะออกมาให้ได้มากที่สุดจะมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจซื้อขายนักเตะในช่วงฤดูร้อนนี้แนวทางการเล่นที่สล็อตชื่นชอบอาจส่งผลกระทบต่อประเภทของกองหน้าที่ลิเวอร์พูลต้องการไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าแบบดั้งเดิมหรือปีกที่เล่นได้หลากหลาย โรมาโนยืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหานักเตะแนวรุกคนใหม่เข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นของสโมสรในการแก้ไขปัญหาในแนวรุกและรักษาความสามารถในการแข่งขันในระดับสูงการเคลื่อนไหวในตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลจะได้รับความสนใจอย่างใกล้ชิดจากแฟนบอลและสื่อมวลชน ตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงฤดูร้อนของลิเวอร์พูลจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับแฟนๆและนักวิเคราะห์และการยืนยันของโรมาโนเกี่ยวกับการเซ็นสัญญานักเตะแนวรุกที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ทำให้เกิดการคาดเดาอย่างกว้างขวางว่าใครจะเข้ามาร่วมทีมหงส์แดงแนวทางการนำทีมของสโมสรภายใต้การนำทีมของอาร์เน สล็อตรวมถึงกับข้อมูลเชิงลึกของโรมาโนก็ทำให้แฟนบอลสามารถคาดหวังการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และการเสริมทัพที่มีประสิทธิภาพในตลาดการซื้อขายนักเตะ เจอร์เก้น คล็อปสร้างความประหลาดใจด้วยการเปิดบัญชีอินสตาแกรมและโพสต์ข้อความอำลาแฟนๆก่อนอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล บอสมีอินสตาแกรมแล้วนะไปติดตามกันได้เจอร์เก้น คล็อปนะครับสร้างความประหลาดใจกับแฟนบอลด้วยการเปิดบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวก่อนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เพียงหนึ่งนัดซึ่งเป็นการพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันโดยเขาได้โพสต์ข้อความและวิดีโอเพื่อสื่อสารกับแฟนๆและแสดงความรู้สึกในช่วงเวลาสุดท้ายของการทำงานกับสโมสร ในโพสต์แรกของเจอร์เก้น คล็อปกล่าวถึงความผูกพันระหว่างเขากับสโมสรและแฟนบอลตลอด แปด ปีที่ผ่านมาเขาขอขอบคุณแฟนๆสำหรับการสนับสนุนและพลังงานที่มอบให้และแสดงความตั้งใจที่จะรักษาการติดต่อกับแฟนๆทางโลกโซเชียลมีเดียแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่คุ้นเคยกับแพลตฟอร์มนี้ก็ตาม โดยโพสต์ที่สองเป็น วิดีโอที่ถ่ายในสำนักงานของเขาที่เคิร์กบี้ในวันสุดท้ายของการทำงาน เจอร์เก้นคล็อปบรรยายถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดและความรู้สึกของเขารวมถึงทีมงานบางคนที่แสดงความรู้สึกออกมาอย่างชัดเจนเขากล่าวว่าเขาจะคิดทบทวนความรู้สึกของตัวเองหลังจากจบเกมสุดท้ายและเริ่มต้นวันหยุด ลิเวอร์พูล ดอท คอม รายงานมาว่าแฟนๆจะได้เห็นชีวิตของเจอร์เก้นคล็อปหลังจากอำลาลิเวอร์พูลและน่าสนใจที่จะติดตามว่าเขาจะทำอะไรต่อไปการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาจากการเป็นผู้จัดการทีมที่มีความรับผิดชอบสูงสุดสู่การมีอิสระในการใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยว่าใครที่ค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวในระหว่างการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายกับลิเวอร์พูลของเขาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลเสร็จสิ้นกับการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปในวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่มีบรรยากาศดีและก่อนเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลทีมเดอะเรดได้ทำการฝึกซ้อมช่วงเย็นก่อนฝึกซ้อมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การฝึกซ้อมทั่วไปเนื่องจากทีมโค้ชของเจอร์เก้นคล็อปหลายคนจะออกจากทีมพร้อมกันกับเขาและนี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่เป๊ปลินเดอร์เปเตอร์คาเวียสและคนอื่นๆจะได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูล เนื่องจากไม่มีอะไรจะเสียในการแข่งขันกับวูล์ฟแฮมป์ตันการฝึกซ้อมอาจจะไม่หนักมากนักแต่ขณะที่แฟนๆลิเวอร์พูลกำลังเตรียมตัวบอกลาเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์พวกเขายังคงต้องการสามคะแนน อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันพรุ่งนี้และหลังจากการฝึกซ้อมเจอร์เก้นคล็อปก็ได้โพสต์วิดีโอลงอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาซึ่งเป็นการเปิดบัญชีขึ้นมาใหม่ ซึ่งแสดงเห็นว่าเขาเข้าใจความจริงข้อนี้ ดูเหมือนว่าเจอร์เก้นคล็อปจะไม่เสียเวลาอยู่ที่เมอร์ซีไซด์หลังจากเกมพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันในวันอาทิตย์เขาได้เริ่มเคลียร์ออฟฟิศของเขาแล้วเจอร์เก้นคล็อปเป็นคนตรงไปตรงมาและเขาก็ไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องเสียใจกับการออกจากทีม เป็นเรื่องที่ดีที่เจอร์เก้นคล็อปมีบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วเพื่อให้เขาสามารถอัปเดตความเคลื่อนไหวของเขาหลังจากออกจากลิเวอร์พูลในวิดีโอที่เขาโพสต์ในเย็นวันเสาร์เขาเล่าถึงการฝึกซ้อมครั้งสำคัญในวันนั้น นี่คือวันสุดท้ายของผมในออฟฟิศการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วเจอร์เก้นกล่าวว่ามันแปลกมากผมต้องบอกแบบนั้นคนหลายคนค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวแต่ผมยังไม่เป็น ผมบอกกับตัวเองว่าพรุ่งนี้มีเกมและหลังจากนั้นก็คือวันหยุดแน่นอนผมจะตัดสินใจว่าผมคิดอย่างไรจนกว่าผมจะถูกครอบงำด้วยอารมณ์ในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นผมจะออกจากที่นี่ในวันนี้ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ ผมต้องบอกแบบนั้นในช่วงเวลาที่ดีดูเหมือนว่าผู้เล่นทุกคนของลิเวอร์พูลจะพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมในวันเสาร์ยกเว้นโจเอลมาติปซึ่งกำลังจะออกจากสโมสรพร้อมกับเจอร์เก้นคล็อปแต่อาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมจะทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นได้อีกระยะหนึ่งนอกจากมาติปแล้วที่มีปัญหาการบาดเจ็บอีกสองคนสำหรับลิเวอร์พูลก่อนเกมวูล์ฟแฮมป์ตันก็คือเดโกโจต้าและเตโกอาคันโตราก็ยังมีอาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามทั้งคู่จะได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมในวันเสาร์ สำหรับเตโก้ตอนนี้เขากำลังมองหาสโมสรใหม่แต่คงจะดีถ้าเขาเล่นลงสนามอย่างน้อย สองถึงสาม นาทีในวันอาทิตย์นี้ส่วนโจต้าน่าจะเข้าร่วมทีมอาร์เนสล็อตและจะได้รับช่วงตอนในฤดูกาลหน้านั่นเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นทั้งคู่กลับมา อาร์เนสล็อตเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลคว้าตัวอันโตนิโอซิลวาประกันหลังดาวรุ่ง ลิเวอร์พูลกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้การบริหารของผู้จัดการทีมคนใหม่อาร์เนสล็อตโดยมีรายงานมาว่า สล็อตได้กระตุ้นให้สโมสรคว้าตัวอันโตนิโอซิลวากองหลังดาวรุ่งของเบนฟิก้าและทีมชาติโปรตุเกสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์รายงานจากเรอัลมาดริดคอนเดวิเชียลระบุว่าสล็อตได้สั่งการให้ผู้บริหารดำเนินการเสริมทัพครั้งใหญ่เพื่อยกระดับทีมในฤดูกาลหน้าโดยมีซิลวาเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดแต่ดูเหมือนว่าซิลวาจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในที่สุดซิลวาในวัย ยี่สิบ ปีก็ถือเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุโรปด้วยผลงานที่โดดเด่นทั้งในระดับสโมสรและนามทีมชาติทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปฟุตบอลเทโลสกูปยกย่องซิลวาว่าเป็นกองหลังตัวกลางที่สมบูรณ์แบบและมีศักยภาพโดยเปรียบเทียบกับรูเบน ดิอาสประกันหลังตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามค่าสิทธิสัญญาของซิลวาสูงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์นั่นอาจเป็นอุปสรรคสำคัญในการเจรจาคว้าตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้เช่นเดียวกัน กลุ่มแฟนบอลร่วมกันต่อต้านแผนการถือครองหลายสโมสรของ เอฟ เอส จี Fenway Sports Group หรือว่า เอฟ เอส จี เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับกระแสการต่อต้านอย่างรุนแรงจากกลุ่มแฟนบอลทั่วโลกต่อแผนการขยายการลงทุนไปยังสโมสรฟุตบอลหลายแห่ง เอฟ เอส จี มีแผนดึงตัวไมเคิลเอเวิร์ตอดีตผู้อำนวยการกีฬาลิเวอร์พูลมารับผิดชอบโครงการฟุตบอลทั้งหมดของกลุ่มโดยมีเป้าหมายในการเข้าถือหุ้นสโมสรอื่นๆเพิ่มเติมซึ่งเป็นแนวโน้มที่กำลังได้รับความนิยมในวงการฟุตบอลแต่ก็กำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างมาก กรณีของ เจ็ดเจ็ดเจ็ด Planel บริษัทลงทุนที่พยายามเข้าซื้อเอเวอร์ตันแต่ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากปัญหาทางด้านการเงินแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงของโมเดลธุรกิจนี้กลุ่มแฟนบอลของสโมสรต่างๆภายใต้ เจ็ดเจ็ดเจ็ด Planel ได้รวมตัวกันต่อต้านและเรียกร้องให้มีการทบทวนแนวทางการถือครองหลายสโมสรในวงการฟุตบอล นอกจากนี้แล้วครับ City Football Group เจ้าของแมนเชสเตอร์ก็ประสบปัญหาความไม่สงบจากแฟนบอลในหลายสโมสรที่อยู่ในเครือเช่นจิโรนาและทิรัวสะท้อนให้เห็นว่าโมเดลธุรกิจนี้อาจไม่เป็นที่ยอมรับในวงกว้างสถานการณ์ดังกล่าวส่งสัญญาณเตือนถึง เอฟ เอส จี ถึงความเสี่ยงและแรงกดดันที่อาจจะเกิดขึ้นจากการขยายการลงทุนไปยังสโมสรอื่นๆแม้ เอฟ เอส จี อาจไม่เปลี่ยนแปลงแผนการลงทุนแต่ก็ต้องเตรียมรับมือกับความท้าทายและความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต มีเซอร์ไพรส์เปิดชื่อนักเตะรายแรก Follow ไอ จี เจอร์เก้นคล็อปนักเตะคนแรกที่ Follow ไอ จี เปิดชื่อนักเตะของลิเวอร์พูลรายแรกที่ Follow ไอ จี เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมเยอรมันซึ่งมียอดผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลังเจ้าตัวเปิด account เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลนะครับตัดสินใจเปิด account ไอ จี เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนอำลาบทบาทสำคัญในถิ่นแอนฟิลด์ในทันทีที่คุมทีมลงสนามนัดสุดท้ายในเกมปิดซีซั่นวันอาทิตย์นี้โดยต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันหลังเปิด account ไอ จี เป็นครั้งแรกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเจอร์เก้นคล็อปซึ่งเรียกตัวว่า The Normal One ขณะแถลงข่าวกับสื่อเพื่อแฉะโชเซ่มูรินโญ่กุนซือโปรตุเกสที่รู้ว่าตัวเองคือ Special One โดยมีการเปิดเผยยอด Follow ไอ จี ของเขา สี่ ชั่วโมงแรกโดยมีจำนวน ห้าแสน Follow และขยับเพิ่มไปเป็น เก้าแสน Follow แล้วขณะเดียวกันรายงานข่าวแจ้งว่านักเตะหงส์แดงรายแรกที่ติดตาม ไอ จี เจ้านายได้แก่โดมินิกโซบอสไลแม้กองกลางดีกรีทีมชาติฮังการีจะถูกดึงตัวมาร่วมทีมเรดเมเชียนเมื่อช่วงซัมเมอร์จากทีมอาบาเลซิกในราคา หกสิบ ล้านปอนด์ราว สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทซึ่งถือได้ว่าสร้างความประหลาดใจไม่น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีมีผลงานไม่สู้ดีในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นและถูกดรอปเป็นตัวสำรอง เลนเดอร์เผยสาเหตุสำคัญที่กลับมารับงานเป็นมือขวาเจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูลเมื่อ หก ปีที่แล้ว เป๊ป ลินเดอร์นะครับกำลังจะเข้ามารับงานใหม่ในฐานะผู้จัดการทีมเรดบูลซัลซ์บวก หลังจากที่ประกาศอำลาตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลพร้อมๆกับเจอร์เก้นคล็อป เป๊ป ลินเดอร์กำลังจะเข้ามารับงานใหม่ในฐานะผู้จัดการทีมเรดบูลซัลซ์บวกในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่ทำให้ตนกลับมารับงานเป็นผู้ช่วยของเจอร์เก้นคล็อปเมื่อปี สองพัน สิบแปด ที่ลิเวอร์พูลหลังจากที่ประสบความล้มเหลวในการคุมทีมในลีกฮอลแลนด์อย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรกตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโคที่ลิเวอร์พูลพวกเขาขอร้องให้ผมกลับมาหลังจากการได้ทำงานกับ เอ็น อี ซี ในเมเกนส์แต่ผมคงไม่ยอมรับงานนี้หรอกถ้าหากว่าพวกเขาจะให้ผมทำหน้าที่เป็นหมายเลขสองในทีมงานสตาฟโค้ชเพียงอย่างเดียว ตลอดหกปีที่ผ่านมาผมได้รับผิดชอบงานมากมายเจอร์เก้นคล็อปพาผมไปแถลงข่าวต่อหน้าสื่อด้วยหลายครั้งเพื่อพูดคุยเรื่องเกมการแข่งขันทุกอย่างเขาทำด้วยตนเองเรามาทำงานนี้ด้วยกันเขาชอบพูดแบบนั้นอยู่เสมอและมันคือเรื่องจริงผมรู้ว่านี่เป็นการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีในการคุมทีมซาลซ์บวกซีซั่นหน้าสำหรับเป๊ป ลินเดอร์นั้นถูกดึงเข้ามาทำงานในแอนฟิลด์ในสมัยของบรนแดนโรเจอร์โดยทำหน้าที่ดูแลอะคาเดมี่ของสโมสรจากนั้นเขาก็อำลาทีมไปเพื่อไปรับงานเฮดโค้ชอย่างเต็มตัวที่ เอ็น อี ซี ในสเมเกนแต่ก็ไม่สามารถพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นเล่นในเอลิทดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ได้ก่อนที่จะถูกไล่ออกและถูกดึงกลับมาเป็นมือขวาของเจอร์เก้นคล็อปณปัจจุบัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ